สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำต้มโคล้งปลาดุกย่างค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวพี่การไปคั่วพริก สามสิบถึงสี่สิบ เม็ดก่อนนะคะ วันนี้จัดจัดแบบแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆ คั่วได้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูเครื่องปรุงที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในเวลาขั้นตอนการต้มโคล้งปลาดุกย่าง พี่การก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว พี่การมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำตามดูได้เลยค่ะ เผื่อเราวันไหนเราลืมนะคะใช่ไหมคะ เราก็มีคลิปอยู่ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกย่างนะคะ ไซส์ใหญ่หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดออรินจินะคะ ประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ กรัมก็หนึ่งถ้วยใหญ่ค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่าหั่นแว่นประมาณ หกเจ็ด แว่นนะคะ ตามด้วยนะคะ ตะไคร้ค่ะ ห้าหก ต้นนะคะ ทุบแล้วก็ซอยหั่น เป็นชิ้นๆนะคะ น้ำจะได้เข้าเนื้อ อันนี้เป็นหอมแดงจีนนะคะ ประมาณสาม สามหัวนะคะ สามหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นลูกมะกรูดนะคะ หนึ่งลูก แล้วก็รากผักชี สองสามรากนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นใบมะกรูดค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยนะคะ ผักชีฝรั่งซอย หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมะนาวสดครึ่งถ้วยค่ะ นี้ใช้เอ่อเป็นซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกขี้หนูแห้งคั่วนะคะ ประมาณ สี่สิบ เม็ดนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ เม็ดค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงสำหรับทำต้มโคล้งปลาดุกย่างของเราก็ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดการทำ ต้มโคล้งปลาดุกย่างของเราเลยนะคะ พี่การก็ อ๋อ ลืมไปนะเนี่ย เออมะเขือเทศอีกสามลูก เพื่อนๆ อ่า อันนี้ต้องใส่เพื่อความสวยงาม พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็เอาตะไคร้ใส่ ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยข่าหั่นแว่นนะคะ อ่า แล้วก็หอมแดงของเราค่ะ หอมแดงจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็ใส่ลูกมะกรูดลงไปหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดสักครู่นะคะ พอเขาเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ อ่า เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวปลาดุกย่างพี่การจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะเขาสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดือดได้อีกรอบนึงเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ พอเราใส่เห็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอเขาเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ของอร่อยต้องรอนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริก เอ่อ ขี้หนูไปด้วยนะคะ พี่การใช้พริกขี้หนูตำใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อความนัว แล้วก็ใส่พริกขี้หนู เอ่อ ที่เราคั่วไว้นะคะ พริกขี้หนูแห้งใส่ลงไปด้วยนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ พอเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องปิดไฟแล้วค่อยถึงใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ น้ำมะนาวจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อันนี้เราใส่ผักชีฝรั่งลงไปก่อนนะคะ เมื่อผักชีฝรั่งสลบแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลย นี่พี่การได้ปิดไฟแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ แซ่บพอหรือยัง เผ็ดไม่พอก็ใส่ไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เราจะใช้ เอ่อ ต้มไม่นานนะคะ เวลาเราใส่ปลาดุกลงไปแล้วว่าปลาดุกเขาเนี่ยสุกมาแล้วนะคะ ทานร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ โอ้โห สุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้นะคะ จัดเป็นเมนูปาร์ตี้ก็ได้ค่ะ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ใกล้เวลาสังสรรค์ใกล้ปีใหม่ เพื่อนๆจัดได้เลยค่ะ เมนูนี้รับรองสมาชิกติดใจแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มโคล้งปลาดุกย่างของพี่การ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ